สวัสดีครับ ผมการนะครับ จากบริษัท C2TECH วันนี้ผมจะสาธิตการตรวจข้าวที่เป็นข้าว 100% เดี๋ยวเราจะแบบว่า สาธิตให้ดูแบบยาวๆตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะฮะแล้วมาดูผลด้วยกัน นี่ก็เริ่มต้นใส่ข้าวนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง Panolyzer ที่เป็น สำหรับเรียลไทม์นะฮะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ประยุกต์ใช้กับงานแลบก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรา อยากจะทดสอบ ก่อนนะครับ เสร็จแล้วพอข้าวมันไปอยู่ในกรวยนะครับ ก็ กดเริ่ม ให้มันทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราดูที่หน้าจอได้เลยมันก็จะทำงาน อัตโนมัติเลย นี่มาดูตรงนี้ได้ครับข้าวมันไหลทีละเม็ด ตอนนี้เราตั้งแผนการ ทดสอบก็คือเราใส่ตัวอย่างข้าว 100% ลงไป เราก็เลือกแผนของเครื่อง ให้มันตั้งเกณฑ์มาตรฐานที่ 100% เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูผลว่า เครื่องเนี่ยจะมองเห็น ข้าวและรายงานผลให้เราอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งข้าวตัว 100% ที่เราใส่เข้าไปเป็นข้าวที่ทางโรงสีเนี่ย ส่งให้กับผู้ซื้อปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากำลังจำลองสถานการณ์ว่า ถ้าให้คน เป็นคนคัดกับให้เครื่องเป็นคน คัด เปรียบเทียบกันดูนะครับ เวลาที่ใช้แล้วก็คุณภาพของการ คัดเปอร์เซ็นต์ข้าว ในกระบวนการเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้นับไปแล้ว 1,994 เมล็ด หนึ่งตัวอย่างที่เราจะใส่เข้าไปครับ โดยปกติก็อาจจะ ใช้สัก100 กรัมก็ได้100 กรัมเนี่ยเครื่องก็จะทำงานประมาณ 4-5 นาที เสร็จแล้วเครื่องจะประมวลผลให้เหลือที่เดี๋ยวเราดูครับว่า ข้าวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ วิดีโอนี้ทั้งวิดีโอจะไม่ตัดต่อเลยครับให้เห็นกระบวนการทำงานตั้งแต่เริ่มจนจบ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตรงที่เป็น หน้าจอนะครับ หน้าจอนี้ก็จะใน UI ของหน้าจอก็จะมีตั้งแต่พื้นข้าวส่วนผสมแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าสิ่งเจือปนนะครับ ซึ่งแต่ละมาตรฐานเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน ตามมาตรฐาน อย่างอันนี้ 100%เนี่ยพื้นข้าวชั้นหนึ่งก็จะต้องมากกว่า 70% มีเต็มเมล็ดมากกว่า 60% แล้วก็มี ท้องไข่เม็ดไม่เกิน 3% ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนภาพด้านล่างที่เป็นเม็ดข้าววิ่งๆนี่คือเม็ดข้าวเม็ดเดียวกันนะครับ เรากดมาดูเนี่ยจะเห็นว่านี่คือเม็ดเดียวกันที่กล้องในเครื่องมีอยู่3กล้องถ่ายทีเดียว3มุมเลย เพราะฉะนั้นจะได้ภาพที่เป็น3มิติ แล้วก็เป็นภาพโพโนรามา ทีนี้ก็จะเป็นประโยชน์ว่า เราเห็น สมมุติเรามีตัวอย่างข้าวครับสองข้างนี้มองแล้วมีสวยปกติ แต่พอเม็ดตรงกลางเห็นครับมีจุดดำๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวที่ใส่เข้าไปเป็นตัวอย่างเนี่ย เห็นรอบตัว นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันได้มีฟังก์ชันเสริมเข้ามาด้วยเป็นเรื่องของความขาวนะครับ เวลาที่เราซื้อขายกัน เราก็อาจจะกำหนดความขาว ว่า มีความขาวเท่าไหร่ เครื่องนี้สามารถวิเคราะห์ความขาวให้ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ข้าวไหลไปทั้งหมด 4,259 เมล็ดนะครับ ความเร็วใช้เวลาไปแค่ตอนนี้กี่นาทีฮะที่บันทึกไปอยู่ที่ ประมาณ 4 นาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยถ้า 4,000 เมล็ดใช้เวลาแค่ 4 นาที ก็แสดงว่า 1 นาทีก็ได้ 1,000 เมล็ดเลย ซึ่งถ้าเป็นคนเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง เกือบครึ่งชั่วโมงที่จะ คัดตัวอย่างเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราดูผลกัน พอเราเห็นผลแบบนี้นะครับ เห็นว่า มีสีแดงเกิดขึ้น ปลายข้าวเกินไป 0.01% นะฮะเดี๋ยวเรา แต่ค่าอื่น ผ่านหมดนะครับ ซึ่ง การที่เราใช้เครื่องเป็นตัววัดเนี่ยค่าเดิมตลอดเวลาเนี่ยเราตัดปัญหาเรื่องความผิดพลาดทางมนุษย์หรือว่า human error เราตัดทิ้งได้เลย คือเราใส่ตัวอย่างแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมั่นมันได้ว่า ด้วยองค์ประกอบของเครื่องจักรเดียวกันเนี่ย ค่ามันจะได้สม่ำเสมอเหมือนเดิมนะครับ ทำให้เราสามารถเปรียบเทียบกับ ท่านผู้ซื้อเขามีเครื่องเดียวกัน เราสามารถเปรียบเทียบหากันได้ว่า เหมือนคุยภาษาเดียวกัน จะได้ไม่เกิดความ ผิดพลาดทางตัวอย่างอะไรเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราปริ้นให้ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปริ้นเลย เห็นไหมฮะออกที่สลิปตรงนี้เลยปัดชุดเรียบร้อย เพราะฉะนั้นค่านี้เราก็ เก็บ เดี๋ยวเราเก็บ นี้เวลาเราใช้งานจริงเนี่ยเราก็เก็บปุ๊บแล้วเราก็เย็บชึบจบกระบวนการทำงาน นี่เราก็เป็นตัวอย่างไปว่าข้าวเวลานี้มี time stamp อยู่นะครับลองดูมี time stamp อยู่ว่าวันที่ 10 เดือน 3 เวลา 17:40 น. ตัวนี้ความขาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อื่นๆ ครบตามมาตรฐานข้าวไทยเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้เป็นการสาธิตสำหรับข้าว 100% เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไป